ศึกษาวัดหลุมข้าวโยมนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันยี่สิบบาท แล้วก็ญาติโยมได้บูชาธูปเทียน พรรษา จำนวน สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เงินชักธาตุในวันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย หกสิบห้า บาทโยมนะ ทุกการ โดยกล่าวคำว่า สาธุ สาธุ สา
สา
ธุ อนุโมทามิ
อนุโมทา
ขออำนาจบุญกุศล ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไป ขอให้เป็นเดชเดชะพลวปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาที่ประกอบชอบธรรม ขอความปรารถนาที่ดีงาม จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเทอญขอเจริญพร
สาธุ